ได้กับแม่ไก่มาคืนไหนอะไรพวกนี้
รู้สึกว่าทำไมถึงพวกเราพวกพวกเราเนี่ยถึงเป็นสมองหมาปัญญาควายท่านรู้สึกอย่างนั้นนะฮะ
คือมันทำเรื่องไม่ควรทำ
ฮะ
เช่นกับพ่อกับแม่ไม่เคยอาบน้ำให้กับไก่ถูแล้วถูอีกไปเล่นไก่ชนอะไรพวกนี้ ถูจนหน้าแดงแช่แต่ยังเรียกไก่ไอ้เขียวลูกพ่อไอ้เหลืองลูกพ่อไม่รู้แอบไปได้กับแม่ไก่มาคืนไหนอะไรพวกนี้ หรือห้าหกคนไปนั่งล้อมขวดลูกเดียวสามชั่วโมงขวดก็ไม่มีตีนเดินหนีนั่งล้อมอยู่ แล้วยังมีหน้ามาคุยกูไว้คอแข็งเห็นแข็งอยู่คอเดียวคือคอขวด ไอ้คอคนก็อ่อนลงอ่อนลง อย่างนี้เขาเรียกมันคิดทำอะไรในเรื่องไม่ควรทำ
นะฮะ
ประโยคของธรรมะที่สำคัญที่สุดเวลานี้ก็คือการไม่เห็นแก่ตัวแล้วการรักผู้อื่นปรารถนาดีคิดแต่จะหยิบยื่นไมตรีมีสุขสดชื่นให้คนอื่นเพราะเราอยากให้กระจกยิ้มให้กับเราเราก็ต้องยิ้มให้กับกระจกเราอยากให้กระจกทิ่มหน้าเราเราก็เอาหน้าไปทิ่มกระจก ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัว อยากจะเล่านิทานแถมนิดนึงว่า มันมีเรื่องนิทานเรื่องนี้ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนี้ดีอยู่เรื่องคือพระกับนายพรานนายพรานก็นำหมาห้าตัวไปล่าสัตว์ในป่าพอเอิญพระธุดงค์เดินตัดหน้าไปกำลังจะต้อนยิงสัตว์สัตว์ได้ได้จังหวะตอนพระเดินตัดหน้าหนีไปนายพรานเจ็บใจหาว่าพระขัดลาภเลยยุหมาให้ไล่กัดพระพระเลยวิ่งขึ้นต้นไม้มันยังเอาไม้ไปแย่พระอีก พระเจ็บหนักจีวรก็หลุดออกจากร่างมาคลุมร่างนายพรานพอดีไอ้หมาไม่ทันดูนึกว่าพระตกแล้วเลยลุมมากัดนายพรานตายคาผ้าเหลืองพระพระยังอยู่ข้างบน เนี่ยเขาเรียกว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นจะถึงตัวขอให้เราอยู่กันแบบให้สุขแก่กันอย่าให้ทุกข์แก่กันแล้วสวรรค์ก็จะเกิดขึ้นในสังคมใครเป็นลูกสะใภ้ก็ให้ความสบายใจแก่แม่ผัวใครเป็นแม่ผัวก็ให้ให้ความสบายใจแก่ลูกสะใภ้อย่าอยู่กันแบบแม่ผัวมหาภัยลูกสะใภ้สารพัดพิษอะไรพวกนั้น <laughs> อยู่กันไม่เป็นสุขสักนิดหนึ่งคือจ้องกันแต่จะให้ร้ายใครเป็นนักเรียนเพื่อนมีลงมีรถมาโรงเรียนก็อย่าไปนั่งแช่งให้มันชนเช้าชนเย็นจะได้เดินเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย คอยปรารถนาดีต่อผู้อื่นเท่าไหร่แล้วความปรารถนาดีนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราเท่านั้น
รู้สึกว่าทำไมถึงพวกเราพวกพวกเราเนี่ยถึงเป็นสมองหมาปัญญาควายท่าน